สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กิ่งก็จะมาเก็บตกเรื่องราวใน episode ที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่านี่ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ 3 episode ก็จะจบซีซั่นที่ 2 นี้นะ เพราะว่าซีซั่นนี้มีแค่ 7 episode เท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกลุ่มผู้รอดชีวิตให้ได้ฟังกันด้วยเนอะรวมถึงแกะคลิป preview ใน episode ที่ 5 นะคะ ที่ทาง Max ได้ปล่อยออกมานะ ดูว่าน่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างในตอนหน้า ซึ่งตอนจบ episode ที่ 4 เนี่ยเราจะเห็นว่าเอลลี่กับดีน่าเนี่ยเตรียมตัวแล้วนะคะ ที่จะไปจัดนอร่านะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นรายชื่อแรกที่อยู่ในแก๊งของแอบบี้ที่ฆ่าโจนะคะ ซึ่งในคลิป preview นะคะ เราจะเห็นดีน่าเธอพูดกับเอลลี่นะว่าจะให้เธอกลับไปก็ได้นะ หรือว่าจะให้ไปด้วยเนี่ยก็แล้วแต่เอลลี่เลยนะคะ ซีนนี้ดูเหมือนว่าเอลลี่เองเนี่ยน่าจะไม่อยากให้ดีน่าไปด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังท้องอยู่ สถานการณ์เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปจากตอนแรกนะคะ ซึ่งใน episode ที่แล้วอ่ะเราจะเห็นว่าหลังจากดีน่าเนี่ยได้บอกเรื่องที่เธอท้องไปนะ ก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะตกลงปลงใจกับเอลลี่แล้วนะคะ จากที่เธอเล่าเรื่องราวตอนเด็กๆ ว่าเธอเนี่ยชอบทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะ แต่ว่าแม่ของเธอเนี่ยก็พยายามปลูกฝังให้เธอเนี่ยคบกับผู้ชาย ซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามไปให้ได้กับเจสซี่นะแต่ว่ามันก็ไปไม่รอดนะคะ ซึ่งตอนนี้เหมือนเธอรู้แล้วนะว่าความรู้สึกที่เธอมีให้กับเอลลี่เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ใช่นะ ซึ่งเอลลี่เนี่ยก็ดูพร้อมมากเลยนะคะ ที่จะเป็นพ่อให้กับลูกของดีน่านะ ไม่ได้สนพ่อตัวจริงอย่างเจสซี่เลยนะ ซึ่งสิ่งที่ซีรีส์เล่าเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการบอกนัยๆนะคะ ว่าถ้าเอลลี่เนี่ยไม่ต้องมาตามล้างแค้นให้กับโจเนี่ยเธอก็อาจจะไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพ่อแม่ลูกกับดีน่าก็ได้นะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าพอเธอได้ยินชื่อของนอร่าขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนเริ่มจะเดือดเดือดขึ้นมาเลยนะ ก็ทำให้ episode หน้าเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาเดือดมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็มีซีนที่ผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่ม WLF ซึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกับที่จับมือกับไอแซคตอนที่เขาหักหลังเฟดราใน episode ที่แล้วนะ เธอพูดว่ามันจะมีสงครามเกิดขึ้นอีกครั้ง พวกเราจำเป็นต้องใช้ทหารทั้งหมดที่มี และไอแซคเนี่ยก็กำลังสงสัยว่าทำไมเธอถึงฆ่าคนของตัวเอง เกิดอะไรขึ้น ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดกับใครอยู่นะ แต่กิ่งเดาว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าหมวยๆในกลุ่ม WLF นะคะ ซึ่งระหว่างเนี้ยก็จะมีซีนที่เอลลี่กับดีน่าเนี่ยลอบเข้าไปในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งกิ่งเดาว่าน่าจะเป็น Lake Hill ที่ WLF อยู่นั่นแหละนะ แล้วก็ได้เจอผู้ติดเชื้อ ซึ่งดูเหมือนจะคล้ายๆ Stalker ประมาณ 2-3 ตัวอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีซีนที่กลุ่มเซราไฟเนี่ยกำลังแขวนคอคนในกลุ่ม WLF เนอะเพราะว่าเราจะเห็น arm ที่แขนนะคะเป็นตราสัญลักษณ์หมาป่านะซึ่งกลุ่มเซราไฟเนี่ยก็จะเรียกพวก WLF ว่า Wolf หรือหมาป่านั่นเอง แล้วก็มีซีนผู้หญิงอีกคนนึงหน้าหมวยๆนะตอบกลับมาซึ่งถ้าเหมือนกับในเกมเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ได้เจอเอลลี่นะ ซึ่งเธอก็ได้พูดว่าฉันส่งหน่วยหนึ่งไปที่ชั้นใต้ดิน ทั้งชั้นนั้นว่างเปล่าไม่มีแม้แต่หนู แล้วเธอก็บอกว่ามันอยู่ในอากาศนะคะ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงสปอร์หรือเชื้อนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะมีภาพผู้ติดเชื้อที่พ่นสปอร์ออกมานะคะ ก็เป็นไปได้ว่า WLF เนี่ยอาจจะกำลังทดลองอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่ากับผู้ติดเชื้อนะหรืออาจจะไปบังเอิญเจอผู้ติดเชื้อที่อยู่ใต้ดินที่ไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ อันเนี้ยอาจจะเป็นการปรับเนื้อเรื่องจากเกมส์นะคะ เพราะว่าในซีซั่นที่แล้วเนี่ยไม่มีการพูดถึงการติดเชื้อผ่านสปอร์หรือผ่านอากาศนะ ซึ่งก็จะมีซีนนอร่าเนี่ยกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างด้วยนะคะ แล้วก็ตกลงมาในปล่องลิฟต์ เลยคาดหวังได้ว่า episode หน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นฉากไล่ล่าสนุกๆนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านอร่าเนี่ยหนีซอมบี้หรือว่าหนีเอลลี่นะคะ ก็ต้องมารอติดตามกัน ซึ่งใน episode ที่ 5 เนี่ยน่าจะเริ่มเข้มข้นมากขึ้นอย่างที่บอก เพราะว่าเอลลี่เนี่ยได้เจอคนในแก๊งแอบบี้คนแรกก็คือนอร่านั่นเองนะ ซึ่งอาจจะปลุกความแค้นในตัวเธอขึ้นมาได้นะคะ หลังจากซีรีส์เนี่ย drop tone ลงมา 2 episode แล้วนะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความแค้นของเอลลี่มากนักนะคะ ก็ต้องมาดูกันว่านอร่าเนี่ยจะปลุกความแค้นในตัวเอลลี่ได้มากน้อยแค่ไหนนะ อาจจะได้เลิกลุยกัน episode หน้านี่แหละนะ ซึ่งเดี๋ยวกิ่งจะมาขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มผู้รอดชีวิตใน The Last of Us ทั้ง 2 ซีซั่นนะคะ โดยอิงจากที่ซีรีส์ได้เล่ามาเนาะก็มาไล่เรียงเขตกักกันของเฟดราที่เราได้เจอกันมาด้วยนะคะ เรามาดูกันนะว่า Quarantine Zone แต่ละที่เนี่ยถูกโค่นล้มโดยกลุ่มไหนบ้าง โดยเขตกักกันแรกก็คือ Quarantine Zone ที่บอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้เห็นกันไปในซีซั่นแรกนะคะ เป็นที่ที่เอลลี่เนี่ยได้เติบโตมาแล้วก็ฝึกอยู่ในค่ายทหารของเฟดราแล้วก็ได้มาเจอกับโจนะ ซึ่งโจเนี่ยก็ระหกระเหินแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่กับทอมมี่แล้วก็เทสนะคะ ซึ่งแน่นอนก็มีกลุ่มที่ต่อต้านเฟดราก็คือกลุ่ม Firefly นั่นเอง เขาก็จะพยายามชักชวนคนในเขตนี้แหละนะคะ มาเข้าร่วม ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีทอมมี่ด้วยนะ และหัวหน้าของพวกเขาก็คือมารีนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ยังยึดอำนาจไม่สำเร็จสักที แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วนะ จนเธอเนี่ยได้มาเจอเอลลี่ แล้วก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ ว่าจะพาเอลลี่เนี่ยไปทำวัคซีนแทนนะ ก็ให้โจเนี่ยเป็นคนพาเอลลี่ไปนะคะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเอลลี่กับโจก็ได้ผ่านเขตกักกันอีกที่หนึ่งนะ เมืองแคนซัสซิตี้ซึ่งเป็นเขตกักกันของเฟดรานะคะ ซึ่งเขตกักกันแคนซัสซิตี้เนี่ยก็เพิ่งจะถูกกลุ่มกบฏต่อต้านเฟดราเนี่ยโค่นล้มมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ โดยผู้นำของเขาก็คือแคทเธอรีนนะ ซึ่งได้ยึดอำนาจจากรัฐบาลเฟดราสำเร็จ แล้วก็จัดการฆ่าทหารเฟดราทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่าเขตกักกันเนี้ยขึ้นชื่อมากๆเรื่องการถูกกดขี่ข่มเหงทำให้ประชาชนเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็ล้มอำนาจ ก็เป็นที่ที่โจกับเอลลี่เนี่ยได้เจอกับแซมแล้วก็เฮนรี่นั่นเองนะคะ ซึ่งจุดจบของเมืองเมืองนี้นะคะ ก็ถูกเหล่าผู้ติดเชื้อเนี่ยบุกนะ ต่อมาก็คือชุมชนเมืองแจ็กสันรัฐไวโอมิงจุดที่โจได้เจอกับทอมมี่นะคะ ซึ่งก็มามีครอบครัวมีเมียอยู่ที่นี่นะ จุดนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มี quarantine zone ของเฟดรานะคะ แต่มีกลุ่มชาวบ้านเนี่ยช่วยกันจัดตั้งชุมชนขึ้นมา ก็เป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกันอย่างดูมีอารยธรรมที่สุดแล้วนะ ต่อมานะคะก็เป็นเมืองเซาท์เลคที่รัฐยูทาห์ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่ม Firefly เป็นจุดหมายปลายทางของซีซั่นแรกนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลเซนต์แมรี่เนี่ยก็เป็นจุดที่โจฆ่ากลุ่ม Firefly ไปเกือบหมดเลยนะ เพื่อช่วยชีวิตเอลลี่นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากลุ่ม Firefly กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่าในซีซั่น2เนี่ยเราจะเห็นจากที่แอบบี้บอกเราว่าไม่มีกลุ่ม Firefly เหลืออยู่แล้วนะคะ เขตกักกันต่อมาก็คือ Quarantine Zone ที่ซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนะ ซึ่งเราก็ได้เห็นกันไปในซีซั่น2นี้นะ ซึ่งก็ถูกกลุ่ม WLF หรือที่ย่อมาจาก Washington Liberation Front ยึดอำนาจไปเมื่อ 11 ปีก่อนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มประชาชนที่รวมตัวกันเพื่อต้องการปลดปล่อยตามชื่อเลยนะ Liberation ก็คือปลดปล่อยปลดแอกจากการถูกกดขี่ของเฟรดานะคะ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าทำไมไอแซคเนี่ยถึงไปเข้ากับกลุ่ม WLF เนาะ อันนี้กิ่งก็เดาว่าอาจจะเป็นด้วยอุดมการณ์ที่ตรงกันมากกว่ากับผู้หญิงคนที่จับมือด้วยกัน ซึ่งก็น่าจะเป็นผู้นำกลุ่มในตอนนั้นนะ ซึ่งตอนนี้เธอก็เหมือนจะอยู่ในกลุ่ม WLF อยู่ตอนนี้นะคะ แน่นอนแหละไม่มีใครชอบเฟรดาอยู่แล้ว ไม่มีใครชอบถูกกดขี่ อย่างน้อยๆเนี่ยกลุ่ม WLF เนี่ยก็ปกครองแบบกองทัพเนอะคือทุกคนเนี่ยได้รับการฝึกทหารนะคะ แล้วก็อยู่กันอย่างมีระเบียบวินัยเหมือนทหารเนอะซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มติดอาวุธที่เน้นปกป้องพื้นที่ของตัวเอง แต่แน่นอนนะคะว่ากลุ่มคนที่อยู่ในซีแอตเทิลเนี่ยไม่ได้มีแค่ WLF นะยังมีกลุ่ม Seraphites ด้วยนะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ตามเกาะแล้วก็ป่าในซีแอตเทิลนะ ซึ่งก็เป็นที่เดียวกับที่อยู่ของ WLF ก็เลยมีการแย่งชิงพื้นที่กันอย่างดุเดือดแล้วก็รุนแรงนะคะ ซึ่งกลุ่มเซราไฟเนี่ยก็เป็นลัทธิที่ถือว่าความเจริญทางวัตถุเนี่ยทำให้โลกเสื่อมโทรมลงนะ พวกเขาเนี่ยบูชาศาสดา ซึ่งเขาเรียกว่า The Prophet นะคะ เป็นผู้นำหญิงคนแรกของลัทธินะ ซึ่งเราจะเห็นข้อความที่พวกเขาเขียนว่า Feel Her Love ที่เอลลี่ได้ไปเจอเนาะซึ่งผู้นำหญิงเนี่ยก็จะสอนให้กลุ่มนี้ใช้ชีวิตตามธรรมชาตินะคะ เราจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยใช้เทคโนโลยีเนาะก็จะใช้พวกขวานหรือธนูเป็นอาวุธแทน แต่ว่าความสุดโต่งของพวกเขาเนี่ยก็ทำให้กลายเป็นลัทธิเคร่งศาสนาแบบรุนแรง อย่างที่เราได้เห็นพวกเขากระทำต่อคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างกลุ่ม WLF อย่างโหดร้ายนะคะ ก็ทั้งหมดที่ไล่เรียงมานะคะ ดูเหมือนว่าชุมชนแจ็คสันเนี่ยจะเป็นชุมชนที่ใกล้เคียงกับโลกเดิมมากที่สุดแล้วนะ นอกนั้นก็คือแบบนรกแตกมากๆนะคะ อยู่กันแบบเอาตัวรอดแบบโหดเหี้ยมกันเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่รวมแก๊งกินเนื้อคนที่มีผู้นำเป็นพวก pedo คลั่งเด็กที่เอลลี่เนี่ยเฉาะหัวตายไปในซีซั่นแรกนะคะ อันนี้ไม่ได้รวมด้วยนะ เหมือนเป็นชุมชนเล็กมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้กิ่งคิดว่าการที่ซีรีส์เนี่ยปรับบททอมมี่ให้เขาเนี่ยดู soft ลงมานะ ดูเป็นคนที่แบบเหมือนมีสติมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ทำไปตามสัญชาตญาณความแค้นอะไรพวกนี้เนอะซึ่งอันเนี้ยจะค่อนข้างจะต่างจากเกมเยอะพอสมควรทำให้โทนของซีรีส์เนี่ยมันมีความสว่างอยู่บ้างนะ ให้โทนมันไม่ดูแบบ dark หรือว่าดูแบบโหดร้ายมากจนเกินไปนะคะ อันนี้กิ่งก็เดาคนทำซีรีส์นะว่าเขาก็อาจจะต้องปรับบทให้มันมีความแบบ bright ขึ้นมาบ้างนะ ไม่ให้มันแบบหดหู่จนเกินไปเนาะ ซึ่งจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นแอบบี้โผล่มาเลยนะ ขิงคิดว่าน่าจะเป็นช่วงท้ายๆซีซั่นเลยนะคะ เป็นการเกริ่นไปสู่ซีซั่นที่ 3 นะ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะคะ กับซีซั่นนี้นะ แล้วก็เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน episode หน้านะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยเมาท์มอยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะ แล้วกิ่งก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับหนังแล้วก็ซีรีส์เนี่ยมาคุยให้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ